อุ๊ย
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยหักเลย
เออ เป็นกดไงแม่ถึงได้หักอ่ะ
<laughs> ตายแล้ว มีขาตั้งกล้องหนูต้องเอามือจับเอาไว้เพราะว่าลมมันพัด
อือหือ
วันนี้แดดดีไหมป้าหรือฟ้ามืด
แดด <laughs> แดด
ฟ้า
แดดดีแต่ฟ้า แดดดีแต่แต่แต่ท้องนามืด <laughs> เพราะอะไร เพราะ
เดี๋ยวเปิดมาป้าเล่นมุกซะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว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 จะขำน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลไปกันใหญ่เพราะว่าใครก็ขำมากแล้ว วันนี้ลมแรงนะคะแดดดีลมแรงแต่ฟ้ามืดไปนิดนึงเราต้องถอดแว่นป้าป้าบอกว่าไก่ใส่แว่นกันแดดแล้วเราจะเห็นผักไหม <laughs> โอ๊ยขำขำป้ามากเห็นสิป้าเพราะว่าต้องใส่แว่นได้ยินลมไหมคะลมแรงมาก แล้วก็มันแสบตา
จะเก็บผักได้ป่ะเนี่ยพอเก็บไป พอดึง ถึงถึงดินลงไป
เอาเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บกันไปวันนี้เราจะมาเก็บผักแสนอร่อยของเรานะคะมา
โอเค พูดมากไม่ได้มันล้ม
ป้าบอกว่าวันนี้อ้าวไก่เป็นคนถ่ายเดี๋ยวป้าเป็นคนเก็บคนเดียวเองเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกัน
อืม
<laughs> เพราะว่า
เพราะมันล้ม
ลมมันแรงมาก
อืม
ทำไมนะลมมันต้องกลั่นแกล้งเราทุกทีป้าเวลามีแดดเนี่ย
อืม
หนูช่วยหนูช่วยช่วยได้นี่นี่นี่
อืมอืมช่วยช่วยได้ก็ช่วยไป
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืม
นี่เราต้องเตรียมกล่องมานะคะเห็นไหม
อืมอืมอืมนะ นะ นะป้าเป็น
หนูจะเอาทั้งใบแล้วก็ดอก นี่ที่เราเก็บไปครั้งที่แล้วเนาะป้าอร่อยมาก
เอาใบอ่อนๆอืม อืม
เฮ้ยหนูลืมถุงมือลืมควักถุงมือออกมาเดี๋ยวมีหนอนมีมีอยู่ในกระเป๋าจ้ะป้าป้าใส่ไปนี่เดี๋ยวล้วงก่อน
อืม ไม่ไม่ป้าเอาใบอันเดียวก็พออืม
นี่มีมีมี ใส่ใส่ใส่
ใส่เพราะอะไรใส่กันหนาวไม่ใช่
นี่ล้วง เออใส่ไปใส่ไปหนูใส่กันหนอนป้าใส่กันหนาว หนูกลัวหนอน ใบมีรูด้วยเนี่ยแสดงมีตัวอะไรมากินอ่ะ
อืมตรงเนี้ย
นี่นี่ไงเมื่อกี้หนูเห็นใบไหนหนูเก็บมีรูด้วย นี่นี่นี่
อืมก็ไม่เอาก็อย่า
ตัวอะไรมาหม่ำ
ก็จะเอา
ของมีประโยชน์ นี่เต็มเลย โอ๊ย
อย่าเลย
ย่า ป้ามองเห็นไหมถอดแว่นก่อนไหม
อืม
<laughs> ป้าบอกถอดแว่นดีกว่า
เราเถิบขึ้นใส่หัว อืม
มีคนบอกเรามีคนไทยมาเก็บศูนย์พันแน่ๆผักป่า
อืม
ไม่เนาะป้ามีเยอะแยะมากเลย
เออถ้าอันนี้สูญพันธุ์นะเหรออืมไอ้
ไม่มีอะไรกิน
ไม่มีอะไรกินเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน
มันเยอะมากนะคะที่อิตาลีนะคะป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะพวกผักป่าของป่าแล้วคนเก็บน้อยเนาะป้าเนาะ
นะ
คนเก็บไม่เยอะคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจศึกษาเนาะมีแต่คนสูงอายุอ่ะมาเก็บ
รุ่นใหม่นี่ไปซูเปอร์ไอ้ไอ้ไอ้ผักสลัดทำไมมันสวยจัง
อ่าไม่
มีสีมีมีสีม่วงสีแดง
อ่าสีเหลือง
สีเหลืองมี
มาจากไหนกันรู้ไหม
มาจากไหนอืมไม่รู้มันมาจากป่าเนี่ย
อืมคนเก็บขายน้อย เดี๋ยวลุงกินน้ำพริกไหมอ่ะ
เขาไม่กินแต่ว่าป้าไอ้ไอ้แครอทน่ะลวกแล้วก็ไอ้ ไอ้เกี๊ยวหอมทำเหมือนไอ้เหมือนผักไอ้คะน้าน่ะ
อ๋อ อื
อืมอืมลุงเขาชอบแล้วเสร็จแล้วเมื่อเมื่อคืนเนี่ย
ม ป้าน่ะทำอาหารเก่งมากนะ แล้วก็ขยันมากด้วย
เขากินหมดเลย อืม เพราะอันไหนถ้าเขาชอบเนี่ยเขาจะกินให้เกลี้ยงเลย
โหมันอยู่ในพงหญ้าไม่อยากจะแหวกเก็บเลย นี่นี่นี่เจอดอกดอก ทารัสซะโค นี่ ชอบชอบสรรพคุณมันมากนะ แต่นางขมเหลือเกิน สู้ไม่ไหว อุ๊ย
อะไรอ่ะ
โอ๊ยหักเลย
เอ้ย เอ้ยไปกดไงแม่ถึงได้หักอ่ะ
<laughs> ตายแล้ว วันนี้จะเก็บหญ้าเอ็นยืดเอาไปทำชาอีกนะคะ จะเอาไปต้มชาอีก อร่อยมากๆเลยล่ะ โอ๊ย ขอโทษ เด็ดรากขึ้นมาด้วย เดี๋ยวค่อยๆเด็ดทีละใบดีกว่า เอามีดตัดไม่ได้นะคะ วันนี้เพราะว่าขาตั้งกล้องเพิ่งหักเนาะ โอ้ยกุ๊กไก่ก็ซุ่มซ่ามที่สุดเลย
ครึ่งกลางๆก็ได้
ครึ่งครึ่งกลางๆอะไรอะ โอ้ย มือหนูเลยต้องแบบว่า เก็บผักได้มือเดียวเองเนี่ย ไหนหญ้าเอ็นยืดเมื่อกี้เห็นเยอะ นี่นี่นี่ขึ้น อ่อนๆเต็มเลย มาเดี๋ยวค่อยๆเด็ดกันแล้วกัน นี่นะคะ ตัวอย่างกุ๊กไก่เปิดหนังสือดูเห็นไหมผักชนิดเนี้ยตอนที่เห็นเคยเห็นในเฟซนะคะ ที่คนไทยเรียกว่าหญ้าหางม้าเก็บมากินได้ แต่หนังสือเล่มนี้เขียนอธิบายไว้นะคะ ว่า เอาไปทำสกัดเป็นยานะคะ กินได้ก็จริงเอาไปสกัดเป็นยา แล้วก็ให้ระวัง นี่เห็นไหมคะเขามีคำเตือนยอดอ่อนนะคะ ที่เป็นสีอ่อนๆที่เพิ่งเกิดนะคะ มีพิษนะเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ มีพิษ ซึ่งเห็นไหมตรงตรงเนี้ยกุ๊กไก่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ปีนี้กะว่าจะเก็บกินนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เกิด มันยังไม่ออกนะคะ มันยังหนาวเกินไปหญ้าหางม้าชนิดนี้ หนังสือเล่มนี้กุ๊กไก่ชอบมากเลย มันไม่ได้มีเนี่ยจ้ะป้าเนี่ยจำได้ไหม
อืม
เต็มเลยเนาะ
เต็มไปหมดเลยอืม
ตรงที่เราไปเก็บผักอะแต่มันยังไม่ออกตอนเนี้ย
อืมอืม อืม
ชอบหนังสือเล่มนี้เพราะว่ามันมีอธิบายไว้หมดนะ
มันกินได้เหรอ
กินได้จ้ะ
อืม
เขาไปสกัดเป็นยาเนี่ยมันไม่มีบอกว่าไปทำอะไรกินแต่เอาไปสกัดเป็นยาได้
อืม
แต่ว่าเขามีข้อควรระวังเห็นไหม
อืม อืมอืม
ยอดอ่อนที่เป็นสีอ่อนๆที่เพิ่งเกิดอ่ะ
อืม อืม
มีพิษ
อืม
หนังสือเล่มนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาบอกไว้หมด อย่างอันนี้เห็นไหมเอาไปสกัดทำยาได้
อืม อืม
แล้วก็เอาไปกินสดเอาไปทำอาหารได้
อืม
มีข้อควรระวังไหมอันนี้ไม่มีคือไม่อันตราย
ไม่มี
เนี่ยหนังสือเล่มนี้ดีตรงนี้ชอบมากๆเลย
อืม
คุณสามีซื้อให้นะคะนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูผักสลัดนะคะ ที่ชื่อว่าวาเลเรียเนลล่ะ เห็นไหมที่กุ๊กไก่ชอบจำได้ไหมคะ ตอนนี้เขากำลังจะออกดอกแล้ว คือจะหมดฤดูของเขาแล้วนะคะ ผักป่าชนิดนี้เป็นผักป่าฤดูหนาวนะคะ ส่วนใหญ่ที่พวกเราเก็บเป็นผักป่าฤดูหนาวมีไม่กี่ชนิดนะคะ ที่จะโตไปอีกสักสองเดือนให้เราได้เก็บนะ นอกนั้นก็
นี่นี่นี่ผักพวกนี้
จะเป็นดอก
เดือนเมษาสิ้นเดือนเมษานี่
กินไม่ได้แล้ว แก่หมดแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยเก็บเจ้าผักชนิดนี้นะคะ นี่ ตอนนี้รากกำลังใหญ่เลยนะ กุ๊กไก่ก็จะเลือกแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ รากอวบๆนี่ โอเค โอเค ลมเริ่มสงบแล้ว เดี๋ยวเอากล้องกุ๊กไก่ไปทางไหน ใช้ว่าเขานี่ <laughs>
เอาแว่นออกก่อน
แว่นออกเดี๋ยวคาดหัวไปสิ นี่ไงหนูว่าคาดหัวไว้นี่อ่ะเดี๋ยวเหยียบ เดี๋ยวเดินเหยียบ
อืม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 
เพราะตาเราลายไปหมดแล้วตอนเนี้ย ผักเยอะมากเลยอ่ะ
โอเค
โอ้โหมึนมึนตืบ
<laughs> ดูดูหน้าดูตาสิ
ตาแดงเลย
<laughs> ตาแดง
อย่าอย่าอย่า
อืม
อย่าซูมนะที่เห็นขี้มูกป้า
อืม อืมอืม
ไก่ก็มี <laughs> โอ้ย
อ่า ยังกับเด็กยังกับเด็กเอามือป้ายไอ้ป้ายขี้มูกแล้วก็
ไปกับเกงป้าอย่าบอกคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
ป้าย
เดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
บอกบอกบอกอืม
เอาล่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะถ่ายคลิปไม่ได้เท่าไหร่เลยเนาะป้า
โอเคนะ วันนี้ไม่ได้อืม
ลมพัดแถมกุ๊กไก่ทำขาตั้งกล้องหัก
อืมอืม
ใช้เข่าหนีบไม่ไหวปวดเข่า กล้องมันลื่นอยู่นั่นแหละ
อืม
ก็เลยได้นิดเดียวเนาะ
อืม
แต่เก็บผักได้เยอะเลยล่ะ
โอเค
เดี๋ยว
ผักผักมากอืม
เยอะเลยหัวไม่หัวมันเร่งเลยเนาะป้าเนาะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่
เออเดี๋ยว
ไปตรงไหนก็ยังไม่รู้
ว่าจะนัดกันมาทุกวันเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่แล้วเนาะ
อืม
อ่ะโอเค ลาทุกคนไปก่อนนะคะ
โอเค อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม